ก็ยอมรับว่าเสียใจอย่างยิ่ง นะครับ ตั้งใจจริงๆมาถาม วันนี้ แต่ก็ อยากจะบอกกับท่านประธานว่า ผมไม่เข้าใจว่า เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว มีตึก ถล่มสท.เพียงตึกเดียว อย่างน่าเสียดายใจหายให้ได้ที่สุดนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตั้งคำถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ เลยอยากจะบอกกับท่านประธานว่า ขอให้ผู้ที่รับผิดชอบตรวจสอบ นะครับและบริษัทที่ควบคุม นะครับปิดหูปิดตา นะครับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ผมจะต้องมาตั้งคำถาม นะครับผมขอถามสัก คำถามเดียวนะครับว่าบริษัท ที่รับเหมาก่อสร้างร่วมทุนจีน หรือนอมินีจีนที่ก่อสร้างทำให้ตึกสตอ.ถล่มอย่างน่าใจหายช่วง พริบตา ในขณะที่ตึกอื่นๆที่กำลังก่อสร้างมากมาย ไม่ถล่มเลย ขอถามฝากไปยังรัฐบาล รัฐบาลมีบทลงโทษกับบริษัทด้อยคุณภาพ ไร้มาตรฐานการก่อสร้างอย่างไรและถามต่อว่าทำไมหน่วยงานที่รับผิดชอบและบริษัทควบคุมการก่อสร้างจึงปล่อยปละละเลยหูหนวก ตาบอด ปิดหูปิดตาได้อย่างไรทำไมไม่ตรวจสอบเพราะอะไรโปร่งใสหรือไม่ ครับท่านประธานฝากไปถามรัฐบาลครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ